ตาไว้สักครู่ สมมุติว่าเหตุการณ์ผ่านมาเป็นเวลา หลายปีครับณแผ่นดินหงสาวดี พบและสัมผัสคลื่นลูกใหม่ของบ้านไม้หอม พระเอกใจเกินร้อยจเรชายน้อยเลิศพร และพร้อมด้วยนางเอกปิ่นมุกธัญรัตน์ครับท่านผู้ชม
คนจน อย่างฉัน
ทำไมล่ะจ๊ะ
นั้นหวานไม่ เป็น ถึงดูขี้เล่นแต่ล้วนจริงใจ ถ้าใจมันไม่อยากรักจะบอกว่ารักกระดาษรู้ไหม
ใจมันอยากจะรักจึงบอกว่ารักไปตามหัวใจ มีมีมายาแอบแฝงคอยหลอกทิ่มแทงให้ตรง หรือไทย
พูดจริง จากใจ พี่ชายนั้นหวานไม่ เป็น
เสียงหวานด้วย
เชื่อเอ๊ะ
เชื่อ
รักพี่หรือเปล่า
รักสิ
อย่ามาแกล้งหลอกกันนะ
ไม่หรอก
เชื่อเอ๊ะ
นี่คือคลื่นลูกใหม่ของบ้านไม้หอมจ้ะจเรชายน้อยและปิ่นมุกธัญรัตน์ครับ ความน่ารักน่าเอ็นดูด้านหน้าเวที
เอ๊ะเอ๊ะ
ของศิลปินวัยรุ่น
เชื่อเอ๊ะ ยามลมโชยมาถ้าจะน่วงนั้น
อ่ะเชื่อ
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยดันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน
ห่างแค่สุดคำควรน้ำลงกับพวนรักไกลกัน คำลำพันฉันยังคงจำรักรักรักเคยฝากรักมาจำนั้น
เชื่อเอ๊ะ แต่เจ้ากลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจแอบพลัน ขอให้ทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอย
นอนยังละเมอ
เธออยู่ หน ใด
ว่าลมจะ ว่าทางคู่รักของข้าคือ
จริงหรือเปล่า
ใจทนเฟฉันนอนสะอื้นสวงใน ลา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 
เอ๊ะ
ลา
เอ๊ะ
ลาลา
เอ๊ะเอ๊ะ
อยู่แห่งไหนลืมใจคำเก่าก่อน
ลมยังคลางครวนพาจะปวนไป รักรักรักใครฝากรักประจำนั้น ทุกกับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพัน ขอให้ทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ
เธอ อยู่ หน ใด
เฮ้ย
พี่ก็อยู่นี่แล้วไง
ไอ้ดาวแดงทำอะไร
ดาวประจำเมือง
และพบกับพระเอกหลานชายคนโปรดพรหมินทร์ไม้หอมรับบทเป็นดาวประจำเมืองครับท่านผู้ชม
ขัดขวางได้ทุกวี่ทุกวันจริงๆ
นี่มึงมายามคำนา วันนี้ต้องมาเสียฟอร์ม
มาได้ทุกวันเลย
กูพรหมิน ไม้หอม
ระวังตัวด้วย
เห็นที่จะยอมไม่ไหว เพราะความห่วง ความหึง ไม่สน ว่ามึง เป็นใคร มันจะไม่ข้ามหน้าข้ามตากันไปหน่อยแล้ววะฮะ
จะข้ามตรงไหนวะ
เอ้า
คนเขารักกัน
กูก็รักด้วย
ถ้าอยากจะมา หาเรื่องก็อย่าได้เปลืองเวลา กูนี้ก็เก่งใจกล้า เดี๋ยวมึงต้องมา แพ้พ่าย ไม่ว่าจะถอยหรือสู้ มันขึ้นอยู่ ที่ใจ
อย่าทะเลาะกันเลยท่านทั้งสอง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเสด็จพ่อออกมาจะเป็นเรื่อง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ยังไงวันนี้มีเรื่องแน่นอน
มีอยู่แล้วหรอวะ
มึงก็รู้ว่ากูเองก็มีใจให้กับองค์หญิง
แล้วยังไง
ทำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าปาดหน้ากันชัด
ได้ถามเขาบ้างหรือเปล่าว่าเขารักเจ้าหรือเปล่า
ๆไม่ต้องถามกูรักคนเดียวก็พอ
นี่อย่าทะเลาะกันเลย
องค์พระมหากษัตริย์สุวรรณราชา
ท่านทั้งสองหยุดเถอะ
รับบทโดยพระเอกสมพลหอมหวนสาม
เสด็จพ่อ
หลง
ทำอะไรกันเนี่ย
ฝากไว้ก่อน
อยากรู้ ว่าใคร กันหนอ
มันเลยพระเจ้าค่ะ
มันพี่ค่ะ
เป็นผู้ ที่ก่อเหตุการณ์ มาใช้นิสัย อันธพาล ไม่อายชาวบ้าน ชาวช่อง ช่างไร้ความคิด ไร้จิตสำนึก ชอบแต่ ความคึกขนอง ใครวะ
โยมพี่ค่ะ
ที่หาเรื่องตบตีกัน
ขอได้ชาพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เจ้าก็บอกไม่ผิดนะพี่ค่ะ
ฟังเกล้ากระหม่อมเลยพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงพ่อดาวประจำเมือง
เกล้ากระหม่อมเนี่ยแค่เข้าไปตักเตือนเพื่อนทหารแต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะไม่ฟังและอารมณ์ร้อน
ดาวประจำเมือง
เข้ามาทำร้ายร่างกายเกล้าหม่อมฉันเกล้าหม่อมฉันก็เลยต้องป้องกันตัวพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงดาวเด่น
ไม่เป็นความจริงเลยพี่ค่ะก็กระหม่อมยืนคุยกับฟ้าหญิงอยู่
ทำ
นั่นไง
พี่ค่ะ
นั่นไง
อยู่ดีๆมันมาจากไหนไม่รู้ก็มาหาเรื่องพี่ค่ะ
เสด็จพ่อฟังหญิงเถอะเพคะ
ว่ายังไงลูกพ่อ
หญิงแค่เจรจากับดาวเด่นเพียงครู่แต่ดาวประจำเมืองนั่นแหละมาหาเรื่องทำหึงหวงเสียมารยาทที่สุดเลย
นี่เป็นเพราะเจ้าใช่ไหมเนี่ย มีลูกสาวสวยก็อย่างนี้ใครก็ต่างไม้ปอง
ติดพ่อเพคะ
ดาวประจำเมืองดาวเด่น
พระเจ้าค่ะ
พี่ค่ะ
นับตั้งแต่บัดนี้ต่อไป ข้าจะไม่ให้เจ้าทั้งสองได้ยุ่งกับลูกสาวข้าอย่างเด็ดขาด เจ้าจงจัดเตรียม กองเกียรติยศ มุ่งหน้าเดินทางเข้าเมืองกฤษดา ข้าจะเอาลูกข้า
พระองค์พี่ค่ะ
ไปถวายกฤษดาเพื่อนรักของข้า
เสด็จพ่อ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พระไทยเย็นๆก่อนพี่ค่ะ
เอากองเกียรติยศนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวเกล้าของฉันจัดการให้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
พระองค์
เสด็จพ่อยังขนาดนี้แล้วเพื่อนเสด็จพ่อจะขนาดไหนเนี่ย
จะจัดให้เรียบร้อยเลยพระเจ้าค่ะ
ยิ้มแป้นเลยสิเบิง
อ้าว
ยังไงล่ะ
อย่างน้อยๆถึงกูจะไม่ได้ มึงก็ไม่ได้เหมือนกันละเว้ย
แล้วยังไง
สะใจมันสะใจ
ก็อดทั้งคู่นั่นแหละไปเลย